สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสี่ สองห้าหกห้า กันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของหงส์เปิดสวยนำก่อนลุ้นรอบชิง กูรูยกหงส์ซื้อใครก็ปัง และก็เรื่องของโอเว่นยกติอาโก้ฟอร์มจ่ายแม่นพร้อมไปฟังครับ หงส์เปิดสวยนำก่อนลุ้นรอบชิง ศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก คู่ระหว่างลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านเจอกับ บี อาร์ เออัส สามารถชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เป็นการเพิ่มแต้มต่อในรอบที่สอง โดยสถิติลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกมากกว่า โดยยิงไป สิบเก้า ลูกตรงกรอบ ห้า ลูก การครองบอล เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ สอง ประตู ส่วน บี อาร์ เออัส มีโอกาสยิงแค่ หนึ่ง ลูก ตรงกรอบเป็น ศูนย์ การครองบอล ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์ ประตู ซึ่งลิเวอร์พูลแทบครองเกมได้ทั้งหมด ถ้าหากลิเวอร์พูลยังทำผลงานแบบนี้ได้ในรอบที่สองได้ มีโอกาสเข้านัดชิงแน่นอนครับ โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือลิเวอร์พูลได้แสดงความเห็นไว้ว่า เราทำให้พวกเขาเงียบกริบ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ พวกเขามีเกมโต้กลับที่อันตราย เราพยายามสร้างโอกาสและพยายามเล่นให้เร็ว คุณแสดงความเคารพต่อคู่แข่งด้วยการป้องกันเกมของพวกเขา ด้วยเหตุผลนี้มันจึงทำให้เราชนะ เรารู้ดีว่าเกมนั้นยังไม่จบ คุณต้องเล่นให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมนัดที่สองเหมือนกับนัดแรก เรานำ สองศูนย์ มันโอเคดี มันดีกว่าก่อนเกม แต่เรารู้ว่าเรายังไม่ได้เข้ารอบ เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าว โดยนัดต่อไปลิเวอร์พูลออกไปเยือน วีอาร์เออัส นัดที่สองในวันที่ สี่ พฤษภาคม หกห้า เวลาตีสอง กูรูยกหงส์ซื้อใครก็ปัง ริโอเฟอร์ดินานด์ นักวิเคราะห์ บี ที สปอร์ต ได้แสดงความเห็นว่าฝ่ายคัดสรรบุคลากรของลิเวอร์พูลที่นำโดยผอ.ทีมเจอร์เก้น คล็อปป์และผอ.กีฬาไมเคิล เอสเวิร์ธ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จการซื้อขายอย่างมีแบบแผน จนทำให้สโมสรแข็งแกร่งขึ้น แถมด้านการเงินก็ยังมีความยั่งยืน ระยะเวลา หก ปีจากวันนั้น ทีมลิเวอร์พูลยกระดับขึ้นมาอย่างมาก จนได้แชมป์มาแล้วถึง ห้ารายการ แถมร่วมสร้างประวัติศาสตร์ สี่ แชมป์ในฤดูกาลเดียว ทีมแรกของประวัติศาสตร์สหราชอาณาจักร โอเว่นยกติอาโก้ฟอร์มจ่ายแม่น ไมเคิล โอเว่น นักวิเคราะห์ บี บี ซี สปอร์ต อีกราย ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับติอาโก้ อัลคันตาร่า กองกลางลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้อย่างดี ช่วยเพิ่มมิติในเกมได้ โดยติอาโก้ในเกมล่าสุดได้แมนออฟเดอะแมตช์ไปด้วยผลงานการจ่ายบอลรวมถึง หนึ่งร้อยสาม ครั้ง จ่ายเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง สามสิบสี่ ครั้ง ผ่านบอลอย่างสำเร็จ เก้า ครั้ง และทำเกมแม่นยำถึง เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยไมเคิลได้แสดงความเห็นไว้ว่า ผมไม่คิดว่าจะมีใครกังขาคุณภาพของเขาตอนมาถึงใหม่ๆ แต่ข้องใจว่าจะลงตัวกับทีมได้อย่างไร ไมเคิล โอเว่น กล่าว หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ